สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมและ ท่านดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ช่วย
สวัสดีครับ
<laughs> โชว์
โอ้โห
โชว์โชว์
เดี๋ยวนะฮะ เวลาแถลงข่าวต้องยืนอย่างนี้ฮะ
เออ
ก็
อันนี้มาจากภาษีผมใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเงินส่วนตัวผม ก็กล่าว
เงินส่วนตัวอะไรกันเมื่อก่อนนี่ยังเป็นแค่ iPhone 4 อยู่เลย
ซื้อบ้านแจก ซื้อบ้านแจก iPhone 6 ไง
บ้านไหนวะ
ซื้อบ้านแถม iPhone 6 อ๋อ
นี่6พลัสนี่6เฉยๆก็กล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการเที่ยวกับธรณ์ขออภัยอย่างแรกสุดก็ต้องขออภัยว่าผมแต่งกายไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าพอดีออกมาจาก ห้องประชุม
โหนี่ 6 พัดด้วย
จะคุณจะคุยรายการหรือจะเปลี่ยนเป็นรายการแนะนำ6นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยก็แน่นอนว่าขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะฮะพอดีผมใส่เสื้อนอกใส่เสื้อพระราชทานไม่ได้เพราะว่านั่งเสร็จแล้วมัน ปรินะฮะเพราะฉะนั้นก็เลย
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมฮะ
จะถอด เสื้อมันก็น่าเกลียดนะครับ ไม่ใช่จะแบะเสื้อมันก็น่าเกลียดก็เลยถอดมาเลยนะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นเสื้อชั้นในนะฮะ เป็นรายการที่แสดงถึงความ
ไม่เรียบร้อยอะไรสักอย่าง
โปร่งใส
6
เราเรียกโปร่งใสนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เที่ยวกับธรณ์เนี่ยก็มีอะไรต่างๆนานาที่
อันนี้เป็นเบื้องหลังครับ
ตื่นเต้นเร้าใจโอ้มีเบื้องหลังให้ดูด้วย
นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
นะฮะซึ่งเราก็เน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีภารกิจของสปช.ที่ผมประชุมจนจะตายอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ตายนะฮะตอนนี้ วันละ3ประชุมนะฮะวันนี้ก็เพิ่งออกมานะครับเป็นการประชุมที่คุณผู้ชมอาจจะสนใจมากเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเงินทองในกระเป๋าของทุกคนก็คือค่า
ค่าข้าว
ข้าว
ข้าวอะไร
ผมไม่ได้อยู่อนุกรรมการข้าว
วันนี้เห็นมีชาวนาผูกคอตายด้วยฮะดีชาวบ้านช่วยไว้ได้ทัน
ค่า เขา ก็ปกติเขาก็ผูก
ผูกกันอยู่แล้วอ๋อ
ก็
แล้วไปช่วยอะไรฮะ
ไม่ผมไม่ได้ถามเกี่ยวกับข้าวมาฟังกันชัดๆก่อนอย่าไป
พลังงาน
นะครับก็คือค่าน้ำมัน
ลดกระหน่ำ
เดี๋ยวเราจะตอนนี้เราก็ยับไปทำให้เขาลดติดต่อกัน 2-3 ครั้งแล้ว
อ่ะฮะ ผมนี่เหลืออีก30 กิโลนะหมดแล้วในถังเนี่ยผมรอลงอีกงวดหนึ่งเนี่ย
อะไรกัน
แล้วลงอีกลงอีก
กลับบ้านถึงหรือเปล่าไม่รู้
เป็นถึงผู้ช่วยสปช.ปล่อยให้น้ำมันเกลี้ยงถังได้ยังไงฮะ
เขารู้ไง
รู้ว่า
รู้ว่าเดี๋ยวมันต้องลดอีก
อ๋อ
แต่จะกลับบ้านถึงหรือเปล่าไม่รู้วันนี้
ผมไปด้วยนะพี่เล็กเพราะฉะนั้นนะครับของเราเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องของกิจการพลังงานเนี่ยคุยกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันว่าทำไมตลาดโลกลดลงตั้ง 6-7 บาร์เรล
อืม
เหรียญต่อบาร์เรลแล้วรู้ไหมว่าบาร์เรลหนึ่งเท่าไหร่ ไม่รู้สิท่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวผมจำ
Google กด Google ใช่ไหม
เท่าไหร่ฮะ
158 ลิตร
159 ครับเมื่อวานผมดู
159 ลิตร
159ต่อ1บาร์เรล1บาร์เรลมีกี่ลิตร
ก็เนี่ย159
หนึ่งบาร์เรลเท่ากับ159ลิตร
นะ 158 กว่า
แล้ว1 บาร์เรลมันเป็นเงินกี่ดอลลาร์
เงินดอลลาร์ตอนนี้มันตกราคามันมีทั้ง Brent oil มีทั้ง crude oil มีหลายราคาแต่ว่าง่ายๆเรามันลดลงหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เรื่องราคาน้ำมันเนี่ยคือตลาดโลกบางครั้งเนี่ยลดราคาฮวบฮาบแต่ของเมืองไทยลดทีละ60 ตังค์อย่างเงี้ย
เออ
อือฮึ
ทำไมอ่ะอธิบายตรงนี้ให้ผมฟังนิดนึง
มันไปอิงกับสิงคโปร์นี่
ทำไมต้องไปอิงกับสิงคโปร์ สิงคโปร์ผลิตน้ำมันหรือเราซื้อจากสิงคโปร์หรือว่าไงฮะ
นั่นเป็นราคากลางที่สิงคโปร์
อืม
อ่าฮะเราก็ต้องยึดตามราคากลางราคากลางมันไม่ลด
เรา คือเราซื้อน้ำมันเนี่ยเขาต้องมีราคา
อืม อืม
ที่ว่าคุณซื้อราคาอะไรประเทศพอดีประเทศไทยไม่ยิ่งใหญ่พอที่จะมีราคา มาตรฐาน
แปลว่า น้ำมันที่จากตะวันออกกลางเราไม่สามารถซื้อตรงกับเขาได้อย่างนั้นใช่ไหม
คือจริงๆมันมีเยอะมากเลยฮะคุยกันเรื่องนี้คุยกันได้เป็น
เอาดิเอาดิก็คุยไงผมอยากรู้
ไม่เอาไม่คุยขี้เกียจ
เอ้า อะไรมา
เดี๋ยวนี้มันยังสรุปไม่จบตอนนี้เป้าหมายหลักของเราคือเอาราคาให้มันลด
อือฮึ
ไล่เลี่ยกันก่อนคือเขาลดเยอะเขาลดเนี่ยผมคิดราคามาแล้วโดยหักค่ากองทุนน้ำมันภาษีหรือค่าพรีเมียมอะไรเด็กเยี่ยมทั้งหลายเนี่ยมันน่าจะได้สัก3
อืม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  อืม
บาทกว่า
อืม
แต่ลด60 ตังค์
อืม
อันนี้ก็เริ่มขยับแล้วไงก็เริ่มปุ๊บปุ๊บ60 ตังค์60 ตังค์
อืม
อันนี้ก็ต้องคุยกันอีก
อ่ะ 60 ตังค์60 ตังค์เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็กลับไปขึ้นอีก มันก็กลับไปขึ้นเป็นบาทหนึ่งลดทีละ 60 ตังค์
ไม่เราลดเยอะขึ้นเยอะ
แล้วค่อยลดทีละน้อยๆหลายๆครั้ง
ก็จะรู้สึกว่าลดหลายครั้ง
อ๋อ
เหมือนบอกรักอ่ะ
อย่างนี้แต่ผมจะมีพวกคุณไปทำไมฮะมันก็เป็นมาอย่างนี้ตลอดเวลา
ไม่เดี๋ยวเราจะปรับ หลายหลายเรื่องมันมีข้อมูลอะไรที่ซับซ้อนอยู่เยอะค่าการกลั่นบ้างค่านู้น
ชุดที่แล้วเขาก็พูดอย่างนี้
ไม่เราเก่ง
ชุดที่แล้วก็บอกว่ามันก็มีข้อมูลเยอะแยะทำให้มันยุ่งทำให้มันงงทำให้มันยากเข้าไว้ทำให้ประชาชนรู้สึกว่า เออฉันไม่รู้เรื่องเว้ย
ก็นั่นก็เป็นเป้าหมายหนึ่ง
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ งั้นเป้าหมายของอาจารย์สำเร็จแล้วล่ะ
สมการก็มี equation ไม่ใช่ของผม ที่มันเป็นมาแต่ตอนนี้เราจะปรับให้มันง่ายเหมือน1
อืม
บวก 1ต้องเป็น 2
เป้าของอาจารย์คืออะไร
จริงๆเป้าผมก็เหมือนกับเป้าคุณผู้ชมทุกท่านนะก็คือเราก็ต้องการให้ ราคาน้ำมันเนี่ยสะท้อนความเป็นจริง แล้วก็ว่องไว คือเขาปรับลดเราก็ต้องลดต่อให้เขาเพิ่มเราก็อาจจะค่อยๆเพิ่ม
จริงๆถ้าเขาปรับลดแล้วเราลดถ้าปรับเพิ่มเราเพิ่มเนี่ยผมไม่ซีเรียสเลยนะถ้ามันเป็นไปตาม ราคาที่มันประกาศกันบนโลกใบนี้เนี่ย
คือราคาบนโลกใบนี้ก็ต้องตามไม่ถูกว่าราคาที่ไหนบนโลกใบนี้ มันมีหลายที่มันไม่มีที่เดียวน้ำมันเราเอาง่ายๆคุณเมย์ลองคิดง่ายๆเรือที่ขนน้ำมันก็มาเนี่ยเรือใหญ่ก็ราคาหนึ่งนะเรือเล็กก็ราคาหนึ่งค่าขนส่งไม่เท่ากัน
อืม อืมอืม
มันจะมีค่านู่นค่านี่
อืม
เรื่องพวกนี้เนี่ยที่แตกต่างกันทั้งนั้น
คือปัญหาเวลาใครเข้าไปร้องไปอะไรก็จะเจอข้อจำกัดพวกนี้อ่ะรู้เรื่องนี้ไหมรู้เรื่องนั้นไหมค่านู่นไม่เท่ากันค่านี้ไม่เท่ากันอะไรเยอะแยะไปหมด
ก็ไม่ได้ แต่เราต้องเข้าใจไงคือเราต้องเข้าใจทุกค่ายเรียบร้อยก่อนแล้วจะไปปรับอะไรรู้สึกว่าไอ้นี่มันแพงเกินไปหรือเปล่าค่าไบโอดีเซลเงี้ยก็มีการพูดถึงว่าเฮ้ยมันแพงเกินไปหรือเปล่าเอทานอลเมืองไทยแพงเกินไปหรือเปล่า
อืม
แล้วทำไมเรารัฐบาลต้องไปช่วยขนาดนั้นอะไรพวกนั้น
งั้นถามจริงๆงั้นปัจจุบันนี้ตามความเห็นของอาจารย์มันแพงเกินไปหรือเปล่า
อะไรฮะ
เรื่องน้ำมันเนี่ยตอนเนี้ย
จริงๆผมอยากได้สักลิตรละ5 บาทอ่ะ
โอ้โห
เอาความจริงสิเอาความเป็นจริง
ก็ในแหละความจริง
ความเป็นจริงมันได้ลิตรละ5 บาทไหม
มันไม่ได้
30 ปีที่แล้วยัง8 บาทเลยผมใช้อยู่
เพราะฉะนั้นนะฮะใจเย็นๆคุณผู้ชม เราเพิ่งทำงานกันนะครับมันต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
เป็นมากี่เดือนแล้วฮะ
เป็นมา3 เดือนไม่ได้เงินเดือนสักเดือน นี่ก็
ไม่ได้เงินเดือนอะไรผมเห็นมี iPhone 6 Plus เนี่ย
ไอโฟน 6นี่มีความจำเป็นที่ต้องซื้อเพราะว่า มันใช้เยอะ มันมีไลน์เพียบหลายกลุ่มคนนู้นก็ส่งนี่อันนี้เดี๋ยวผมอ่านข้อมูลไม่ทัน
อืม
แล้วผมต้องทำหลายด้านเมื่อกี้นี่ก็เนี่ยอันนี้ก็เพิ่งประชุมพลังงาน
อืม
ท่าน ปิยสวัสดิ์ดร.ปิยสวัสดิ์ก็มา
โอ้ท่านผู้เชี่ยวชาญพลังงานที่สุดในประเทศนี้ใช่ไหมฮะ
รายงานให้ฟัง เขาก็น่าจะนะอาจจะไม่ใช่คนเดียวมันต้องมีเยอะ
อืม
เพียงแต่ว่ามีไม่เยอะหรอกมีไม่กี่คน
อืม อืม
ท่านก็เป็นหนึ่งในนั้นก็มันก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าผมเคยฟังท่านพูดครั้งแรกตั้งแต่สมัยหินกรูดบ่อนอกอ่ะ
อืม
กี่ปีแล้ว
อืม นั่นไง
เข้าใจใช่ไหม
นั่นไง
ก็ท่านก็นั่งทำพลังงานของท่านมาตลอดจนถึงวันนี้อย่างน้อยสุดเราก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ไง
อืม
เรายอมรับว่าท่านมีประสบการณ์ในเรื่อง
อืม
พลังงานจริงๆไม่ใช่ ใครต่อใครที่นักการเมืองส่งมาส่วนความคิดของท่านกับความคิดของคนอื่น
อืม
หรืออื่นๆอีกมากมายมันจะสอดคล้องกันหรือเปล่าอันนี้มันก็ต้องค่อยๆ
อืม
พูดคุยกัน
อืม
เข้าใจใช่ไหมแต่หน้าที่หลักของผมคือเข้าไปเรื่องสิ่งแวดล้อม
อ้าว
คือประเด็นหลักๆที่ผมเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้ตำแหน่งอาจารย์เนี่ยนอกเหนือไปจากสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
เราไม่แป
อะไรนะ
ด
แปดอะไร
ไม่อ่านเฟซบ้างอะ
ผมเห็นอยู่แล้ว แต่ผมเห็นโอ้โหเขียนเยอะแยะนี่ทางคงรวยนะเป็นตั้งหลายอย่าง
โดยบ้าเลยอนุบางอนุไม่ได้เงินด้วยซ้ำ อนุหนึ่งเขาให้เขาจำกัดไว้หมดแล้วเขาจำกัดไว้2 อนุอนุหนึ่งได้800
ประชุมครั้ง
ประชุมทั้งวันก็ได้ 1,600 ก็อย่างมากเต็มที่
ก็ประชุมวันหนึ่งกี่คณะฮะ
คือจะกี่คณะเขาว่าอนุเขากติกาให้ได้แค่2คณะ
อืม
วันหนึ่งผมประชุม3บางวัน 4ด้วย
อืม
เขาให้2
เซ็นชื่ออย่างเดียว
เป็นชื่ออย่างเดียวกับผีอะไรหรอ <laughs> เพราะว่าต้องให้คุณอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยอธิบายต้องอย่างเงี้ยกล้องอธิบายมันจะได้ชัด
นาฬิกามันวับๆไปหน่อยนะฮะ
ๆอันนี้ไม่เกี่ยวนี่ของตั้งแต่ก่อนเป็นสปช.แล้ว จับ ลิสแบนก็ได้นะ อธิบายนิดนึงว่าจริงๆแล้วที่เข้าไปอนุพลังงานเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือในอนุพลังงานในกรรมาธิการไม่ใช่อนุกรรมาธิการพลังงานทั้งหมดเนี่ยฮะไม่มีสิ่งแวดล้อมเลย
อื
คือต่อให้เป็นพี่โรสนาอย่างเงี้ยพี่โรสนาไม่ใช่นักสิ่งแวดล้อม
ม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นจะมีผมคนเดียวเท่านั้นเองที่เป็นนักสิ่งแวดล้อม
ผมเห็นอาจารย์โพสต์ลง Facebook แล้วก็บอกว่า ถือว่าสำเร็จไปในเบื้องต้นคือความพยายามแรกของอาจารย์ที่บอกว่า ให้คำนึงถึงอะไรนะ
ให้คำนึงถึงผลกระทบ
สิ่งแวดล้อม ต่อสิ่งแวดล้อมแต่อาจารย์อันนั้นคือตาม
สิ่งแวดล้อมจบ
paper
ไม่อันนั้นคือยกร่างรัฐธรรมนูญแล้ว
ของเดิม คือเรื่องอะไรไม่รู้แต่บอกว่าให้คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแต่อาจารย์บอกว่ากำลังเติมคำนี้เข้าไปคือคำว่าอะไร
คำนึงถึงผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนชุมชนและสิ่งแวดล้อม
คำว่าสุขภาพของประชาชนชุมชนเติมเข้ามา
ผมไม่ค่อยเติม
อืมแล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีผล
อืม
เยอะเพราะว่าคือคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้จริงๆผมก็ไม่เคยรู้แต่พอไปทำแล้วมันก็ทราบคือจริงๆคุณผู้ชมถ้าเข้าใจนะฮะนิดนึงนะครับคือ เรามีปัญหาอยู่ทุกครั้งสร้างโรงงานสร้างอะไรต่ออะไรมันก็มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเรายอมรับความเป็นจริงถ้าไม่สร้าง
อืม อืม
เราจะใช้ไฟกันยังไง
อืม
แต่ถ้าเกิดบอกว่างั้นก็สร้างไปเลยคนก็โดนกระทบ
อืม
มันต้องหาจุดที่มันรับได้ ซึ่งจุดที่รับได้นี่ก็คือมันต้องมีมาตั้งแต่แผน ประชาชนต้องมีส่วนร่วมต้องเข้าใจเหมือนกับ ทุกที่เหมือนกันหมดจู่ๆจะมีโรงไฟฟ้ามาตั้งไม่เคยรู้เรื่องรู้ราวเลยเสร็จแล้วมาถามว่าโรงไฟฟ้าดีไหมมันไม่
ใช่ใช่
work ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วเพราะฉะนั้นไอ้คำที่ใส่เข้าไปสองคำเนี่ยมันจะทำให้ ก่
กว่าจะมีได้อืม
อืม
อนที่ไม่ใช่กว่าจะมีได้ตั้งแต่ก่อนที่เขาวางแผนเนี่ย
อืมต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วย
ประชาชนต้องมาเข้ามาเป็นส่วนรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายคลุมอยู่แล้วเพราะ
อืม ต้องรู้อ่า
อืม
ฉะนั้นต้องมีกฎหมายลูกมา เพื่อตอบสนองสองคำนี้ไม่งั้นเราผมอ้างได้ว่ารัฐธรรมนูญมีสองคำนี้ไว้ทำไมไม่เห็นมี
อืม
การคำนึงถึงไอ้นี่ตั้งแต่ก่อนวางแผน
มันจะไม่ได้เป็นเรื่องที่มีเฉพาะอยู่ในรัฐธรรมนูญถึงเวลา
รัฐธรรมนูญไม่มีค่าเลยถ้าเกิดจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด
อืม
ต้องมีกฎหมายลูกกฎหมายลูกก็จะไปส
อืม ก็ต้องดึงมาจากกฎ
อบ หรือไม่ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยอีกข้อหนึ่งถ้าไม่มีกฎหมายลูกจริงๆเนี่ยทำได้อีกทางหนึ่งก็คือว่า
ปฏิวัติ
ปฏิวัตินี่เดี๋ยวนานๆทำทีแล้วกันอย่าบ่อยนะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ 10 ปีทีนะ
เราฟ้องได้ฮะ
อืม
ถ้าเกิดรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจน แล้วการสร้างโรงไฟฟ้าหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยเกิดขึ้นโดยที่
อืม ผิด
ไม่ได้มีการคำนึงถึงสุขภาพคำว่าคำนึงถึงคืออะไรก็คือตั้งแต่เริ่มวางแผน
อืม
ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยแต่จู่ๆจะไปสร้างแล้วค่อยมาทำ
อืม
EIA นะไม่เกี่ยว EIA คือส่วนของ EIA ต้องคำนึงถึงตั้งแต่ก่อน
อืม
นโยบายตั้งแต่แนวทางในการสร้าง
อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนในพื้นที่สามารถไปฟ้องศาล รัฐธรรมนูญได้คือศาลปกครองสูงสุดก็ได้ว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้เจาะจงอย่างนี้ว่าทำไม การ พัฒนาไม่เขียนต้องหยุดเลย
อื
เพราะฉะนั้นไงๆเขาก็ต้องเขียนไม่งั้นมันฟ้องกลับมาได้คือ
ม
มันต้องวาง เป็นชั้นๆหลอกไว้
ต้องกับดักหลอกไว้ฮะ อืมฮึ มันจะเกิดขึ้นได้จริงใช่ไหม
ก็ลงเขียนไปแล้วส่งไปกรรมการยกร่างแล้ว
อ๋ออยู่ในกรรมการยกร่าง
กรรมการเนี่ยคุณเมย์ต้องเข้าใจว่าไอ้ที่กดไลค์กันแค่ 200-300 ทั้งที่เรื่องขนมกิ๊กก๊อกของผมยังมีละ500ไลค์เนี่ยจริงๆอันนั้นน่ะสำคัญที่สุดแล้วตั้งแต่ทำมา
อือหือ
แต่คนไม่เข้าใจเพราะว่าพวกเราคือพวก
อืม
เราอาจจะ หลงไปกับระบบนี้มากเกินไป
อือหือ
หลงระบบคืออะไรหลงระบบก็คือว่าเราจะคัดค้านเราต้องออกไปเดิน
อืม
ออกไปโวยวายออกไปยืนทอ
อ่า
ยื่นจดหมาย
อาจารย์ก็ทำนี่
ก็มันไม่มีสภาปฏิรูปไงก็ตอนนี้พอมีปุ๊บ ในส่วนของผมก็คือผมก็ต้องพยายามประชาชนต้องมีสิทธิ์แสดงออกทางกระบวนการของช่องทางของรัฐ
อืม
ไม่ใช่ ช่องทางรัฐปิดหมดแล้วให้ประชาชนออกไปอยู่บนถนนตลอดไงชาติหน้ามันก็ไม่จบวนกันอยู่ตรงนี้
อื ม
มาดูเมืองจีนกันเลยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งรีบไปยัง
ขี้เกียจแล้วมันเป็นสาระกันไหม
สรุปว่าอาจารย์เป็นอะไรกี่คณะเนี่ย
สามแต่มันหลายอนุ
เป็นกรรมาธิการสามคณะสิ่งแวดล้อมพลังงาน
กิจการสภา
แล้วก็กิจการสภานี่คืออะไร
ก็ทุกอย่างเกี่ยวกับกิจการสภา
ดูเรื่องการเข้าประชุมกันวันนี้จะกินอะไร
เข้าวาระ
อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ก็กินกันนะอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นวาระไงฮะถ้าเกิดมีประชุมใหญ่วาระที่เข้าแปรยติ
อ๋อ เป็นกรรมการ
เป็น
สาม
วิปอะวิปเขาเรียกวิป
อ๋อวิ
อืม
นั่นน่ะวิป
ป สามหลักสามอันหลักๆอันนี้ใช่ไหมอ่าฮะแล้วหลังจากนั้นพวกอนุกรรมการ
คือจริงๆต้องเข้าใจว่าไอ้ สภาปฏิรูปทั้งหมดเนี่ยตัวที่ทำงานจริงๆคืออนุ
อืมอืม
เพราะไม่มีทางที่คุณจะเอาคน250คนมาประชุมพร้อมกัน
โอเค
จะหาประเด็นอะไรมันจะได้สักประเด็นไปไม่ได้หรือจะลดมาเหลือแค่กรรมาธิการ30กว่าคนมันก็เถียงกันลองคิดภาพคนละ5นาทีพูดเนี่ย
อืม อืม
30กว่าคนเนี่ยมันกี่นาทีอ่ะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องลงมาที่อนุเพราะงั้นอนุของสภาปฏิรูปตอนนี้น่าจะมีสัก60กว่า
อืมอืม อืม 60กว่าอนุ
ใช่
หนึ่งอนุมีกี่คน
ไม่เกิน15
แล้วก็เป็นคนมาจากไหน
ก็เป็นทั้งสปชแล้วคนนอก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละอนุก็จะ
อ๋อ
จะทำเรื่องนั้นแล้วก็ดันเข้าไปที่กรรมาธิการเพื่อจะเข้าสภาปฏิรูปแล้วก็จะหลุดออกมาเป็นกฎหมาย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นผมอยากปรับโครงสร้างราคาน้ำมันอย่างเงี้ยผมบอกว่าไอ้ตรงนี้ระเบียบกรรมการมันไม่ชัดทำไมไม่มีภาคประชาชนเนี่ยผมก็เอาเรื่องราคาน้ำมันมาว่า
อืมอืม อืม
แล้วก็เขียนระเบียบเขียนกฎหมายปรับกรรมการให้มีภาคประชาชนภาคผู้บริโภคหรืออื่นๆอีกมากเข้าไปส่งตัดไอ้ตัวนี้ออกไปเพราะไอ้ตัวนี้มันไม่แฟร์ไม่เป็นธรรม
อืมอืมอืม อืม โอเค
จนทำทั้งหมดเสร็จแล้วอนุทำเสร็จอนุก็ส่งกรรมาธิการพิจารณาแล้วนึกไหมครับ
อืม แล้วกรรมการที่ถ้ากรรมการ <coughs> กรรมาธิการพิจารณามีก็มีโอกาสที่จะปรับแก้ได้อีกใช่ไหม
มีโอกาสปรับแก้แต่ปกติอนุเนี่ยเราก็จะมีกรรมาธิการอยู่ในนั้น
รวมอยู่แล้วอ๋อ
มีอยู่หลายคนน่ะโดยเฉพาะเฮดประเภทท่านประธานอะไรพวกนี้
โอเคโอเค อ่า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 ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ฟังมาหมดแล้วท่านประธานก็ตัดบทหรืออะไรได้ส่วนใหญ่เขาจะไม่แก้แบบ
โอเค
โยนทิ้งอ่ะ
นี่คือส่งอะไรมาโอเคก็มาพรูฟอีกทีหนึ่งเสร็จ
ดูคำดูอะไรพวกนั้น
เสร็จแล้วยังไงต่อผ่านอนุเรียบร้อยอนุส่งให้กรรมาธิการกรรมาธิการเอาไปไหนต่อ
กรรมาธิการก็เสนอสภาปฏิรูปโดยรวมได้เลยอย่างมากเขาก็มีอาจจะมีคนพูด
อืม
4-5 คน
โอเคเสร็จแล้ว
ถ้าเกิดมันเป็นอะไรล่ะถ้าเกิดสมมติโครงสร้างราคาน้ำมันออกมาเป็นกฎหมายมันมีทั้งกฎหมายมีทั้งอะไรออกมามีทั้งการปรับไปนี่
อืม
ก็สนช.ก็จบแล้ว
สนชหมายถึงส่งไปสนช
สนช.ก็คือสนช.ก็ยกมือจบ
อืมอืมเสร็จ
ซึ่ง ก็จบแล้วใช่
ก็ออกมาเป็นกฎหมาย
ก็เอาเป็นกฎหมายได้เลยก็สนช.มีหน้าที่อนุมัติกฎหมายพิจารณากฎหมายอยู่แล้วอะ
อ๋อ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คือแต่สมัยก่อนสมัยที่ยังไม่มีสภาปฏิรูปนี่มันต้องมาตั้งแต่ระดับ กองมากรมมาอะไรกว่าจะวิ่งเข้ามาผ่านรัฐมนตรีผ่านครม.วิ่งกลับมาสนช.
อืมอืมอืม 30 ปีผ่านไป
ประมาณนั้นมันไม่เคยอยู่ได้ถึง30มาดูเมืองจริงกันเลยฮะ
ไม่เป็นไรวันนี้เบรกนี้เราลุยเรื่องนี้อยู่แล้วฮะ อ่าฮะ
ก็นั่นก็เป็นรูปแบบง่ายๆเพราะงั้นถ้าเกิด ผมว่าเขาจะพยายามรีบ รีบมากคือมันถึงประชุมกันหัวดักหัวดานอย่างนี้เพราะ
อืม
จะได้เสร็จไวๆ
ว่าเขาอยากให้เห็นผล
อ
อืมื
ม
มันไม่บางอย่างมันคือเขารู้เรารู้กันอยู่แล้วว่าบางอย่างมันไม่ทางเสร็จไวเล็กการศึกษานี่เล็กจะให้เสร็จไวเนี่ยมันไม่มีทางอ่ะคือภาพเห็นแต่มันจะมี
โอ้
quick เขาอาจจะมี quick win ออกมาหรือมีอะไรใน quick win ก็คืออะไรที่สำเร็จเร็วหน่อย
อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า เราจะเปิดปั๊มเนี่ยปั๊มแก๊สอย่างเงี้ย
อืม
ปั๊มแก๊สเดี๋ยวต้องไปขอต้อง 4-5 แห่งเขาก็จะดึงมารวมเป็น one stop เปิดปั๊มแก๊สได้ที่เดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยปั๊มแก๊สที่อยู่ตามอบต.อะไรมอบอำนาจให้ไปอยู่ในท้องถิ่น
อืม อืม
ปัญหาคือความปลอดภัยไม่มีเราก็จะ
อืม
ไปจัดการในตรงนั้นเลยไอ้พวกนั้นเนี่ยมันออกมาเร็วหน่อย หรือไอ้พวก
อืม
อะไรที่มันเป็นพวก จำนวนโครงร่างกรรมาธิการหรืออะไรแต่อะไรเนี่ยมันใส่ได้ กำกับพลังงานอย่างเงี้ยไม่มีคนนอกเลยใส่คนนอกไปบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันปรับแล้วได้เลย
อืม อืมฮึ อืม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 
คือต้องเข้าใจคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะฮะว่ามันสปช.มันไม่ได้ทำงานในลักษณะของรัฐบาล เพราะฉะนั้นจะมีงบประมาณมาทำโครงการลดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันจะไปปรับโครงพวกกฎหมายพวกกระทรวงทบวงกรม ให้ต่างๆเนี่ยมัน คล่องแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ มีอยู่2ข้อเท่านั้นที่สำคัญที่สุดข้อแรกก็คือลดการทุจริต
อืม
กฎหมายมีช่องว่างเยอะสำหรับการทุจริต
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปปรับแทนที่รัฐมนตรีคนเดียวจะสั่งได้หมดเลยเพราะงั้นรัฐมนตรีก็เอาง่ายๆอย่างเงี้ยไอ้เรื่องที่คุยกันวันนี้แต่ยังไม่ confirm นะครับแค่คุยกันเฉยๆเนี่ย เรื่องบอร์ด ข้าราชการที่มาอยู่ในบอร์ด
ข้าราชการที่มาเป็นบอร์ด รัฐวิสาหกิจต่างๆ
ใช่
อ่า
มันมีอยู่ คนคำถามคือว่าทำไม ข้าราชการถึงต้องมาอยู่ในบอร์ด
อืม
คำตอบอย่างแรกก็คือว่ายกตัวอย่างเช่นบอร์ดที่เกี่ยวข้องอย่างปตท.อย่างเงี้ยเอาง่ายๆรัฐบาลถือหุ้นใหญ่นะจ๊ะ
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดข้าราชการก็คือตัวแทนของรัฐบาล
อืมฮึ
ถ้าไม่มีข้าราชการอยู่ในบอร์ดปตท.เลยแล้วใครมันจะไป
โอเค กำกับดูแลโอเคอืม
ในข้อแรก
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่า ข้าราชการควรจะได้โบนัสไหม
อืม
เพราะว่าได้กันเป็นล้านๆเราก็มานั่งคุยกันบอกว่าข้าราชการไปนั่งอยู่ในบอร์ดในฐานะข้าราชการทำงานในฐานะราชการอยู่แล้ว
อืมฮึ ก็คือทำงานกินเงินเดือนอยู่แล้วเออ
ใช่ ไอ้เบี้ยประชุมเนี่ยมันต้องได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นหลักแต่โบนัสเนี่ย
โอเค อืม
มันควรจะได้ไหม
อืมฮึ
ยกตัวอย่างนี้
เพราะว่ามันกลายเป็นว่ามันก็เหมือน มันไปมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
มันไม่ใช่ผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างเดียวก็คือว่ามันไม่แฟร์กับข้าราชการคนอื่นที่เขาไม่ได้อยู่ในบอร์ดไหมเขาก็ทำงานข้าราชการอ่ะ
อืม อืมฮึ
คุณก็ทำงานราชการในฐานะเป็นตัวแทน
แล้วมันเป็นช่องทางที่จะทำให้เกิดการ
ก็คือตอบแทนไงตอบแทนเลยไม่ใช่คอร์รัปชัน
คอร์รัปชันได้ อืม อืมฮึ
สมมติผมเป็นนักการเมืองมาผมมาเป็นรัฐมนตรี เมย์ช่วยผม ผมไม่สามารถจะเอาเงินผมให้เมย์ได้ โกงเงินหลวงมาให้เมย์มันก็ไม่ได้ผมก็อ้าวเมย์ก็ไปอยู่บอร์ดได้เงินกี่บาท
อืม
มันเป็นอย่างนี้มาทุกยุคทุกสมัย
เออใช่
มันเป็นมันนานมากแล้วเมย์ก็ไปอยู่บอร์ดนี้พอเมย์ไปอยู่บอร์ดนี้เมย์เป็นข้าราชการผมตบเมย์ไปอยู่บอร์ดนั้นเมย์ก็ได้ปีละ2
ก็ต้องตอบแทน อืม
ล้าน
อืมตกลงจะให้ผมอยู่ที่ไหน
ไม่ได้ที่ไหนเลย โดยที่ไอ้นี่คุณผู้ชมฟังเสร็จแล้วคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นการทุจริตคอร์รัปชันเชิงโกงเงินเลยมัน ไอ้อย่างนี้เนี่ยเยอะกว่าโกงเงินด้วยซ้ำเขาเรียกว่าทุจริตคอร์รัปชันเชิงนโยบายเชิงอะไรต่ออะไรเพราะเมย์ไปอยู่เมย์ก็ถูกกฎหมายนี่
อืม อืม ก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายไม่ได้ทำอะไรผิดก็มันเป็นระบบมันเป็นอย่างนี้มา
ใช่แล้วก็ได้เงิน2 ล้าน
อืม
ปีละ2 ล้านก็ถือว่าตอบแทนไหมเข้าใจใช่ไหม
อืมตกลงจะให้ผมไปอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
ให้ผมไปอยู่ไหนฮะ
ให้อยู่ไหนซะเลย
ปีละล้านก็ได้ไม่ต้องถึง2 ล้านหรอก
มาผมไปเองดีกว่า
เอาละครับนี่เป็นช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์วันนี้พาไปเที่ยวสภากิจการของสปช.มานะช่วงหน้ากลับมา เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองจีนกันแต่ก่อนจะไปนะฮะขออนุญาตพูดถึงหนังสือที่วางอยู่ตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใกล้จะปีใหม่แล้วครับก็ใครที่กำลังหาของขวัญนะฮะผมอย่างหนึ่งที่เป็นของขวัญได้ดีที่สุดก็คือหนังสือเพราะว่าให้ปัญญาคือเป็นเลิศแล้วล่ะนะฮะอาเซียนสมาย2เล่มที่วางอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นหนังสือที่ออกใหม่หลายคนคงจะรู้จักกันดีทำออกมาเป็น2ภาษานะฮะเพื่อเป็นการต้อนรับการเข้าสู่
วันนี้เยอะมาก อือฮึ
AEC
ครับก็น่าจะได้ประมาณสักวันวาเลนไทน์
จริงเหรอไหนบอกหนังสือเสร็จแล้วไง
กุมภานะอาจารย์
เสร็จแล้วก็ทานของขวัญปีใหม่แน่นอนนะคุณผู้ชม
ธันวาธันวา
เสร็จแล้วอะไรผมวางผมนั่งดูอยู่นี่มันยัง
สามารถ ไม่เสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงๆเพราะเข้าโรงพิมพ์ไปหมดแล้วยังไงก็ต้องเสร็จฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการจะมอบให้คุณท่านผู้ใหญ่ที่เคารพหรือจะต้องการจะมอบให้คนที่รู้จักหรือแม้กระทั่งห้องสมุดต่างๆโรงเรียนเก่าของคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเคยเรียนจนจบมาได้ดิบได้ดีมาจนถึงปัจจุบันก็สามารถตอบแทนซึ่งการตอบแทนโรงเรียนเก่าระหว่างการซื้อ
อือฮึ
ยางรถยนต์กับ หนังสือเนี่ย
ซื้อยางรถยนต์ไปทำอะไรทานโทษซื้อยางรถยนต์ไปทำอะไรวะโรงเรียนเก่าเนี่ย
มันจะเน้นรถตู้เหรออาจารย์
ฮะ
รถมันไม่ต้องวิ่งอ่ะ
เอายางรถยนต์ไปทำอะไรหล่อเสาเตะโก
รถโรงเรียน
<laughs> ไม่เคยเล่นเหรอไอ้หล่อปูน
ฟุตบอล
อ๋อ
เป็นเสาวอลเล่เสาตะกร้อก็ได้
เสา ใช่
ก็ใช้ได้ทั้งนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นช่วยกรุณาคิดหน่อย
นะใครที่สนใจหนังสือนะฮะอาเซียนสมาย2ภาษานะครับมีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะฮะภาษาไทยเนี่ยราคาเต็ม 2,500 ลดแล้วเหลือ 2,100 ส่วนภาษาอังกฤษราคาเต็ม 3,000 ลดแล้วก็เหลือ 2,500 นะฮะก็สั่งซื้อไม่ว่าเล่มใดจะซื้อ1เล่มหรือ2เล่มก็แถมปฏิทินที่วางอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นปฏิทินรวมภาพสวยๆจากอาเซียนสมายที่คัดออกมาจากหนังสือ คัดออกนะ แล้วมันจะเอามาลงไว้ใน
ใช่
แต่สวยภาพสวย
ปฏิทินอันนี้
ใช่เป็นเด็ก
ทุกลูก
เป็นปฏิทินรวมวันหยุดของ อาเซียนทั้งหมด ซึ่งรู้ไปจะมีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์มากเลยก็ในอนาคตเผื่อไปทำงานเมืองนอกไง
อ่าฮะ เผื่อไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่จะได้หลบวันหยุดเขา
ไปเที่ยวจะได้หลบวันหยุดเขา
อย่างเช่นจะได้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นวันชาติของประเทศนี้จะได้ไม่ไปเที่ยว
อืมวันหยุดยาวอะไรเงี้ย
ถูก
อ๋อโอเคโอเคนะลองไปดู
อืม
หรือถ้าซื้อหนังสือในเครือครบ 1,000 บาทก็จะได้รับปฏิทินอันนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษอีกก็คือว่า ช่วงนี้เนี่ย ใครที่อยากจะซื้อหนังสือเป็นของขวัญปีใหม่เขาจัดโปรโมชั่นซื้อ3เล่มลด 30% 3 เล่มที่ว่านี้เนี่ยจะเป็นปกไหนก็ได้นะฮะผมเอามาโชว์ให้ดูชุดหนึ่งของคุณรุ่งมณีพอดีเลยคุณรุ่งมณีทำหนังสือออกมาชื่อว่าอำนาจนะฮะออกมาแล้ว3เล่ม1 2 3นะฮะเล่มหนึ่งนี่ก็ว่ากันด้วยเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของการเมืองประวัติศาสตร์การเมืองไทยตั้งแต่ยุคเปลี่ยนแปลงการปกครองจน ก่อนหน้านั้นด้วยจนถึงปัจจุบันส่วนเล่ม2นี่ก็เน้นไปที่ความสัมพันธ์ของท่านปรีดีกับจอมพลป.และเล่ม3สู้ไม่ถอยก็เป็นเรื่องของมวลมหาประชาชนที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆมีอาจารย์ธรอยู่ด้วย
อืม ไม่มีมั้ง
นี่อยู่ในรูปนะไม่เห็นเหรอฮะ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
ต้องไปเอาไปขยายส่องดู
เขายืนเป่านกหวีดอาจารย์ยืนกินอยู่ฮะ
อ๋อเหรอ มีรูปผม
นะ
<laughs>
ด้วยเหรอไม่เคยอ่าน
สามเล่มอย่างเช่น3เล่มนี้เป็นต้นนะฮะปกติ3เล่มนี้เนี่ยราคารวมกัน670ลด 30% เหลือ469ไม่ถึง500 เอาไปรวมกันเป็นหนังสือเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้หรือถ้าสนใจหนังสือของอาจารย์ธร
อืม
ช่วงหน้าเดี๋ยวผมมาอธิบาย
ใช่สมควรอยู่
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาจะพาไปเที่ยวเมืองจีนกันครับ